ครั้งแรกครับผม โอ้โห ดูจากแมปหน้ามาเหลือเกิน โอ้เดี๋ยวนะ จอดตรงไหน อันนี้สุดแล้วอ่ะ โอ้แสดงว่าจอดแถวนี้แหละ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ
อืม
ไอ้ไอ้ที่เป็น อ๋อ นู่น หิน กองหินอยู่ข้างหน้านู่นนะ น่ะที่เรา <laughs> โอ้ยจำจำจำ
น้ำใส
น้ำใสมาก
ฟ้า
จะให้จอดตรงไหนเดี๋ยวเรา ฝั่งนู้น ได้อยู่มั้งได้อยู่ ว้าว สุดยอด เผลอๆมีคนมาตกปลาด้วยเนี่ย โอ้โห แจ่มมากครับผม โอเคครับ ตอนนี้มาถึง ชายหาดนะครับจะเป็นจุดชมวิวของชายหาดบ้านอำเภอครับผม มาครั้งแรกครับผม วันนี้มากับน้องบูมครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกครับผม โอ้โห สวยมากครับ ขับรถมา ผมจากพัทยากลางขับมาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วน่าจะพอรู้จักกันนะ หาดชายหาดบ้านอำเภอครับผม สวยมาก โอเค วันนี้วันธรรมดานะครับ วันจันทร์ พรุ่งนี้วันหยุดน่าจะคนเยอะครับ วันอังคาร โอเคครับ เดี๋ยวลงไปลุยกัน สุดยอด นี่ครับผม ตอนนี้ลงจากรถละ ดูครับดู โอ้ยใสมาก ดูครับดู นะ รถผมจอดกันตรงนี้ครับ คิดว่าจอดได้เพราะว่า ไม่ได้มีห้าม ป้ายห้ามจอดนะครับ ชายหาด โอ้โห สุดยอด ดูน้ำสิครับ ดูน้ำสิครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห เฮ้ย เกือบ <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะนะครับผม ยอดครับที่นี่ หมายเด็ดอีกหมายหนึ่งนะครับ อ่า ตอนแรกจะไปซ้ำที่บางเสร่นะ แต่ว่า พอดีดูจากแมปแล้วมันเป็นหินสอง สองก้อนที่ยาวๆอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่ากองหินนะ ที่มันยื่นออกไปทะเลครับผม สองจุดสองฝั่ง นะครับ ก็เลยเลือกมาที่ฝั่งนี้นะครับ เลือกมาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะลองเนี่ยครับ ประกอบคัน แล้วก็ลองตีดูนะ มีกุ้งสดเผื่อมาด้วยครับ ถ้าเผื่อ อ่า เหยื่อปลอมไม่ ไม่มีอะไรกัดนะครับ ต้องหาวิธีเผื่อๆไป อ่า เดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรง ปลายยอดกองหินตรงนู้นเลยนะครับ ไป จัดอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวมาลุยกัน <laughs> หมายโคตรดีเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าปลาจะมีไหมนะครับ เอาหนานะ น้ำทะเลนะครับ ตกที่ไหนก็มีปลานะครับ แต่ว่ามันจะมีปลาแบบไหนนั่นเอง เห็ดโคน ปลาสีขน ปลากินเหยื่อ ปลา เอ๊ะ ปลากัดเหยื่อปลอม หรือปลากัดเหยื่อสดนะครับ มาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนนะครับ เดี๋ยวลุยกัน โอเคครับผม ตอนนี้ชุดพร้อมเหลือเกินครับผม พอดีมีน้าท่านหนึ่งเขา ตกเป็น อ่า ตีโยหมึกนะครับ ตีโยกุ้ง เอาหมึกนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า อยู่แถวนี้ป่ะครับเนี่ย
ได้อยู่
อ๋อ
ที่
อืม
มาจากไหนครับ
ผมมาจากสมุทรปราการเลยครับผม บางนา
อ๋อ
ครับผม พอดีมาส่งแฟนทำธุระครับ ก็เลยแวะมา
แวะมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกหมึกหรือตกอาจีครับ
ผมจะลองอาจิกับไมโครจิกอะครับผม
อาจีดีกว่าครับ
อ๋อ อาจิดีกว่า
พวกมาเวอร์มาเรียพวกนี้ดี
อ๋อ โอเคครับผม
เมื่อวานวานน้องได้สีขนกันไปเยอะไอ้เปียก
อ๋อ ข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
เลยไอ้เลยตรง
ไอ้ขาวๆไปหน่อย
ไม่ใช่ฮะตรงตรงต้นในนั่นน่ะทำขามเทศไหม
ครับ ต้นสุดท้ายเนาะ
โตไปข้างนอกตีไปข้างนอกจะมีไอ้ไอ้เปียกกับไอ้ หวยหลักเล็ก
ไอ้ไอ้เปียกนี่คือคล้ายๆโฉมงามตัวเล็กอ๋อเขาเรียกไอ้เปียก
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ วันนั้นที่ผมโดนนะครับ น่าจะเป็นไอ้เปียก
เออนั่นแหละที่ ตรงนั้นเห็นไหม
ครับผม
เลยนิดนึงตีออกไปด้านนอกอ่ะประมาณแนวทุ่นขาวอ่ะ
อืม ครับ แต่ถ้าตีหมึกต้องเป็นแนวนี้
อ่า ได้หมดครับแต่ว่าหัวเขื่อนมันจะมีพวกเรือเล็กเรืออวนทั้งนั้นเขาจะวางอวนกันเยอะไม่ไม่ work
อ๋อได้หมด อ๋อไม่ work
เราอยู่ได้แค่ประมาณก่อนถึงตรงนั้นน่ะ
อืม
อ่าตีไปข้างนอกอาจิไอ้มาเวิร์มน่าจะน่าจะดีมามาเรีย
ครับผม ครับผม
อะไรเขาเรียกมาเวิร์มมาเรียอะไรนะนะ
ครับผม
น่าจะโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับผม โอ้สุดยอด
ผมก็อยู่ที่ที่นี่อะไรเป็นไตเรืออยู่
อ๋อ โอเคแจ่มครับ
ตกบางทะเล
แจ่ม วันนั้นผมก็ไปบ้านตะมาครับ บ้านตะ
อ๋อที่ลงคลิปใช่ไหมตกปลาเห็ดโคนอ่ะ
ใช่ใช่ ครับผม
อ๋อเห็นแล้ว
ไอตก ไอที่ริมระเบียงที่เขาห้ามอ่ะ
เห็นนั่งตกเห็ดโคนอยู่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อเห็นในคลิปอยู่
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ได้หรือจะสนใจไปลงเรือกับผมก็ได้นะ
ครับผมโอ้ ได้ครับ
ผมมีเรือสปีดโบ๊ทอยู่ที่บางเด
อ๋อ แล้วเดี๋ยวกลับกี่โมงครับเนี่ย
หมายถึงตกที่เนี่ยเหรอ
อ่า
อ๋อตกที่นี่ตกประมาณสักสิบยี่สิบทีก็น่าจะกลับแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ดีกว่า
เออเพราะว่า
ได้แล้วเดี๋ยวขอเบอร์เอาไว้
ถ้าเป็นงานไมโครงานอาจิงานชิกงานแคสนี่ผมได้หมด เข้าไปในเฟซผมก็ได้
โอเคครับ เดี๋ยวต้องเก็บเบอร์นะครับ เบอร์ไตนะครับ นี่เรามาเจอไตเรือด้วย
ไตจุ่มบางสะเล
ไตจุก
ไตจุ่มไตจุ่ม
ไตจุ๋มนะครับ
ไตจุ่มจุ่มบางสะเล
ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้ใต้คลิปครับผม ถ้ามาก็สอบ
บังเอิญครับมาเจอกันพอดี
โอ้ดีมากครับ แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ครับผมปื๊ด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 เลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเมมเบอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าหมึกจับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ได้
โอเคครับผม เสร็จจากอ่าขอเบอร์ไตนะครับ ไตจุ๋มครับ บางเสร่ครับ ใครสนใจมาลงเรือนะครับ ตีหมึกตีอาจินะครับ ก็ เดี๋ยวผมลง เบอร์โทรติดต่อนะครับ ข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับ เพราะเมื่อกี้ไตจุ๋มเขาบอกว่ามี Facebook ด้วยนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สำหรับหมายวันนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาอีกแน่นอนนะ ถ้าวันนี้ ประสบผลสำเร็จนะครับผม มันมีสองฝั่งนะครับ เป็น ก้อนหินก้อนปูน ถ้าฝั่งนู้นมันอาจจะเป็นของที่พักนะครับ แต่ว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ผมอยู่ ฝั่งที่ผมมาจอดรถอ่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาจะจอดง่ายหน่อย นะครับ มีโขดหินด้วยนะ จริงๆอาจจะมีไอ้เก๋านะครับ อ่า ไปดูข้างหน้ากัน นู่นเลย วันนี้มีเพื่อนตกปลาด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า
ว่าจะได้เยอะไหม
อ่าจะได้ขอขอให้ได้แต้มก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ พี่เขาจะลองเป็นอ่าโยโยกุ้งนะครับ ลองล่าหมึกดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ตกไอ้นี่เลย ตกเป็นเหยื่อ micro jig กับไอ อ่า micro jig ดูก่อนนะครับ ลองดู ไม่อ่าแถวนี้ก็ได้บุ้มล่ม <laughs> ขอนั่งด้วยนะครับ โอเคครับผมเราก็จะ อยู่แถวแถวนี้ครับ มันล่มนะครับ อ้าวเหรอ เดินลงไป <laughs> ซัดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาลุยกัน เวลาเรามีน้อยครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ต้องกลับไปรับสาวๆครับผม แล้วเดี๋ยวไปต่อหมายอื่นนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปอื่นนะครับผม คลิปนี้ก็มาตรงนี้แค่นั้น พอ ไปลองดูกัน เคยมาไหมครับพี่ตรงนี้ อ๋อ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับ พี่เขาก็ครั้งแรกนะครับ ผมก็ครั้งแรกครับ ลองดู อันนี้เป็นอะไรครับ นี่พี่มีเหยื่อสดลองด้วยครับ
ผมก็จะเอามาเหมือนกัน
เออเออเออจัดจัดเห็นละเห็นละ เอาให้ได้ตัวนะ ไม่งั้น จะไม่มีผลงานเลย โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นอ่าซาบิกิดูบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคงไม่เล้าเท่าไหร่ นะเผื่อซาบิกิจะเล้าไอ้เปียกได้นะครับ ลองดูกัน ตอนนี้ก็ฝาก นะครับ น้องบูมทำผลงานก่อนครับตอนนี้เหยื่อสดนะครับผม <laughs> ต้องพึ่งน้องบูมแล้วครับ ไม่มีเลย ต่อไม่เอาเลย ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวทั้งทั้งเงียบอีกเดี๋ยวผมลงเหยื่อสดอุ้ย พี่พี่เนี่ยมาแล้วพี่มาแล้วเร็ว ปลาใหญ่ปลาปลาจิบมาแล้ว พี่มันไล่มาแล้ว ไม่ทันมันนะ อ๋อหาหมึกแล้วพี่
ตีหมึกด้วยตีปลาด้วยครับ
อ๋อ
โอ้ได้แล้วด้วย
โอ้ได้แล้วนี่
ใช้เหยื่ออะไรครับอย่างนี้
อันนี้โดนจากแถวไหนครับ
ไม่ตีตรงนู้นมันมันขึ้นแล้วมันโดน เล็กเล้งไล่แล้วมันออก ไอ้นี่แต่ตรงเนี้ยมันชอบมันตรงหัวหัวเขื่อน
พี่เขาได้สีขนนะครับ พี่ขอดูผลงานหน่อยครับ อ๋อตีตรงแนวหาดใช่ไหมครับ
ไม่ตรง ตรงหัวหินตรงนู้น
อ๋อนู่นโอ้ไกลเลย นี่พี่เดินมาหรือว่าขับรถ
ขับรถไปจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไป
<laughs> เนี่ยผมได้เป็นพวกสีขนนะครับ สีขน แล้วก็ล่าหมึกด้วย หมึกยังไม่ได้เนาะ
อย่าง
อืม
ไม่มีเลยวันนี้ น้ำสวยแต่ไม่มีตัว
ครับผม อาจจะเป็นเพราะน้ำมันเดี๋ยวนะ เหมือนจะ
น้ำมันเพิ่งเปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะ
เมื่อวานแต่เมื่อวานเขามีแข่งว่ายน้ำด้วยอะไร
อืม โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะ
ใช้ไมโครจิกอะครับ
ไม่ผมเดินหนอนครับ
อ๋อเป็นอาจิเนาะ
เป็นอาทิตย์
มันกัดตอนกัดนี่กัดถี่ป่ะครับ ประมาณ
ไม่ถ้ามันมีขึ้นน่ะมันก็กัด
อืมกัดเลยแหละเนาะ
กัดเรื่อยๆเมื่อก่อนผมตีตรงเนี้ยไม้ต่อไม้เลย
โอ้โห
แต่ตอนนี้มันไม่มีปลาขึ้นให้เห็น
อืม
ตีปลาถูยังไงก็กินตรงเนี้ย
ครับ
ปีที่แล้วผมตีติดขนกลมตรงเนี้ยตีเป็นร้อยร้อยตัว
โอ้โห
กินทุกไม้อะ แต่มันยังไม่เข้า
ถ้าเป็นหินก้อนฝั่งนู้นจะเข้าไม่ได้ถูกป่ะพี่ มันจะเป็นของ
เข้าได้เข้า
อ๋อได้เหมือนกัน
แล้วมัน เอารถจอด ใต้ถุนร้านอันเนี้ยมันมันมีแล้วก็เราเราถามเขาก่อน
ครับ แต่ถ้าเอา สะดวกสบายฝั่งนี้ดีกว่า
ง่ายฝ่า
<laughs> ใช่ครับขอบคุณครับผม
แต่ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไร
อืม
มันจะมีตีหมึกได้อยู่แต่ลมมันแรงเป็นลมตานี้มันตีไม่ได้
ลมมันแรง ถ้าเวิ้งเวิ้งตรงกลางนี้มันจะพอมีปลาป่ะพี่
อืมส่วนใหญ่เห็นเขาตกปลาเล็กกัน
ไม่มีเนาะ อ๋อ พวก
แต่ฝั่งนี้มันยัง
เหยื่อสดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ฝั่งนี้มันยังมีปราสาทมีอะไรนะเห็นเขาตีกัน
อ๋อ เดี๋ยวผม ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างนะโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ ก็เมื่อกี้ขึ้นนะครับแต่ก็ไม่กัด ขนาดกระหน่ำตีกัน บูมบูมบูมลองลงฝั่งนี้ ไม่มีเลย ไม่ยอมกัดมันไม่ขึ้นด้วยนะครับขึ้นเมื่อกี้ฝูงเดียวแล้วก็หายไปเลย อืม โอเคเดี๋ยวผมลองเหยื่อสดดีกว่าเออเพราะว่ามันไม่ขึ้นนะครับคือเราตีไปมันก็ว่างเปล่า สู้เลยเหยื่อสดเผื่อจะได้สักตัวสองตัวนะครับไม่ได้โชว์กัน เวลาน้อยครับผม พี่เขาก็ลองแล้วครับลองเหยื่อสด ตอนนี้ไม่มีแต้มเลยเพราะว่ามันไม่กัดเลยครับขนาดพี่เขายังหนีจาก จุดหนึ่งมานะครับมาตีก็ไม่กัด ลอง ฝั่งนี้มันจะมีตัวนะ เดี๋ยวลองตีซาบิกิก็ได้ครับลองฝั่งนี้ เผื่อจะฟุก ไม่ฟุกก็แห้วแค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไรมาก ลองดูครับผม จริงๆเดี๋ยวถ้าสักประมาณสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวไปตกชายหาดดีกว่านะครับ ก็วันนี้ถือว่ามาสำรวจหมายแล้วกัน มุมกล้องสวยๆเลย ติดแล้วครับ ปลาเล็กครับ ติดแล้วปลาเล็ก ติด ปลาเล็กครับ เฮ้ยเห็ดโคนไว้บูม มาแล้ว เห็ดโคนครับเออใหญ่นะใหญ่กว่าบางเสร่วันนั้นอีกได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ไม่พ้นเหยื่อสดครับผม ครับได้หนึ่งแต้มแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ติดอีกแล้วนะ พี่ฝั่งนี้ โอ้ ข้างตะเภา ข้างตะเภา แรงๆเลย น่าจะขยะครับ โอ้ขยะ ติดขยะ
ก็พูไม่มีใครกิน เกงมันบวกแหละ เกงมันบวกแหละ
เดี๋ยวไปริมหาดดีกว่าครับผม
ใส่แต่แบบ
เพราะว่าตรงนี้มันมีหินเยอะ
ขี้เหล็กอีก
หินกับอ่า
ใส่แต่ตะไคร้
หินกับพวกอ่าขยะนะครับผม เดี๋ยวไปหน้าหาดดีกว่า
ใส่ผักค่ะ
นะครับ ไปหาเห็ดโคนดีกว่าวันนี้
บัวผักซี่หอม
นะครับ ลองดูว่าหน้าหาด ฝั่งนี้เห็ดโคนจะตัวใหญ่ไหม นะครับ ไปลองดูกัน นี่เดี๋ยวลองตกหน้าหาดเลย สรุปก็ต้องมาจบที่หน้าหาดเหมือนเดิมนะครับ
หน้าหมึกจะมีตัวอยู่ครับขี่ไปหลังวัดอัมพราม
อืม
ลองดูพี่ ลองลองไปดู
ถ้ามีกุ้งมาก็น่าตีทางไหนกันพวกมันเยอะ
เนี่ยครับลองอยู่แต่มันไม่ไม่กิน ฝั่งนู้นได้ตัวหนึ่งแต่หินมันเยอะครับ
ได้งั้นตีออกไป
ไม่งั้นต้องไปหน้าหาดเลยใช่ไหม
หน้าหาดเลยครับตีออกไปไกลๆหน่อยเลย
ตรงบนโป๊ะนี่ก็พอได้
อืม
โป๊ะน้ำมันเป็นทราย
เหมือนหย่อนใกล้ๆไม่ต้องไกล
ก็ตี
หย่อน
ตีตีออกไปหน่อย
ตีตีตีไปหน่อย
ออกไปหน่อย
แล้วก็ปั่นมาทีละนิด ทีละนิดทีละนิด
เนี่ยแถวนี้นะ
เพราะตรงนี้ขยะมันจะเยอะอะพี่
แถวนี้น่าจะขยะ
ขยะเยอะ
ติดเลย
ขยะขยะ
โอ้โหยังติดเลย
ว่าผมผมลุยน้ำไป
โอ้ โอ้
ลุยเก็บลุยเก็บโยเลย
โอ้โห
<laughs> ลองลง ตรงตรงโป๊ะจะจำสุดนะพี่นะตก
ตีตรงโป๊ะดีกว่าได้คนฝึกคนเล่นนะฮะได้
เดี๋ยวผมตอนนี้ย้ายมา นิดนึง จะลงขึ้นโป๊ะอ่ะไม่ขึ้นดีกว่า <laughs> เดี๋ยว นี่เหลือตกแถวริมหาดดู โอเคครับเดี๋ยวลองริมหาดดูนะครับเวลาเหลือน้อยละเหลือประมาณยี่สิบนาที ไม่มีครับมี ติดแล้วนี่ อาจจะเป็นข้างตะเภานะครับดึงแรงขนาดนี้ เฮ้ย ข้างปาน ข้างปานตัวเล็กครับผมปล่อยนะครับผมโอ้กินริมหาดเลยนะ สวยๆครับปล่อยนะครับผมกินกัดแบบ ริมริม นี่ครับผมปล่อยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับหมายนี้ คงต้อง พอแค่นี้ก่อนนะครับผม <laughs> ได้แต้มน้อยมากนะเท่าที่ดูนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าตรงน้องน้องๆเขาตกบนไอ้เนี่ยครับบนโป๊ะ ไอ้ที่ลอยอยู่เขาก็หย่อนข้างๆก็ได้นะครับแต่ว่ากล้องผมพอดีแบตมันหมดนะครับจะเสียบตรงนี้มันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เลยตกตรงนี้แล้วก็เสียบขาตั้งวางไว้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับ อ่าตำแหน่งหาด อ่าหาดบ้านอำเภอตรงนี้นะครับผมก็ใครสนใจก็อย่าลืม นะครับผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ เสื้อใส่เป็นเสื้อของ ร้านกรฟิชชิ่งนะครับผม ก็เย็นนะครับเย็นแต่ว่าที่ร้อนก็คือในส่วนที่มันตากแดดนะอย่างเท้านะครับอย่างมือตรงนี้ก็อาจจะดำหน่อยนะครับแต่ตรงแขนนะครับผ้าเป็นกัน ยู วี อย่างดีเลยนะครับน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคใครสนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับเพราะว่าผมไปซื้อที่งานก็ราคาลดพิเศษเลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอละ รีบไปก่อนครับ